ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะได้นำเรื่องราวของตำราพาคนหนีตายกองทัพอเมริกานะคะที่จะต้องมีการฝึก NCO หรือว่าวิชาการอพยพพลเรือนออกจากพื้นที่ความขัดแย้ง เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ขอเชิญรับฟังสารคดีภาพเก่าเล่าตำนานโดยปู่แป๊ะพลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก ในชื่อตอน นี่คือตำราพาคนหนีตาย กองทัพอเมริกา ต้องฝึก NCO เชิญรับฟังค่ะ
เพื่อนๆครับ ย้อนไปราวกลางเดือนสิงหาคม 64 ที่ผ่านมา ภาพที่คนทั่วโลกได้เห็นกลายเป็นภาพจำ และจะจารึกในประวัติศาสตร์ไปอีกแสนนาน คือภาพของการอพยพประชาชนชายหญิง ลูกเด็กเล็กแดง หอบหิ้วกันไปขึ้นเครื่องบินทหารสหรัฐ บินออกจากกรุงคาบูลอัฟกานิสถาน เริ่มปฏิบัติเมื่อ 15 สิงหาคม 64 และ ปฏิบัติการต่อเนื่องไปอีกราว 2 สัปดาห์ ทหารสหรัฐได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติการขนย้ายผู้คนทั้งหลายแบบทั้งวันทั้งคืน ในสภาพเร่งด่วน ในลักษณะที่เรียกกันว่าหนีตาย มหาอำนาจมะกันเคยประสบเหตุทำงานเช่นนี้ตลอดมาในระดับใหญ่ระดับกลางระดับเล็ก หมายถึงคนมากคนปานกลาง หรือคนแค่นิดหน่อย คนอเมริกันที่อยู่ทั่วโลกโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่สถานทูตเมื่อประสบวิกฤตการณ์เกิดสงครามกลางเมือง จะต้องได้รับการปกป้องคุ้มครองเสมอ จะเป็นการอพยพทางบกทางน้ำ หรือทางอากาศก็แล้วแต่ การอพยพนำพาบุคคลผู้ที่ไม่ใช่เป็นผู้ถืออาวุธ ที่เห็นในภาพ ปู่แปะขอเรียนให้ทราบว่าเป็นวิชาหนึ่งในการศึกษาในการฝึกในโรงเรียนทหารสหรัฐในระดับโรงเรียนเสนาธิการและในระดับที่ต่ำกว่า นายทหารในสิบจะต้องเรียน ฝึกการวางแผนและจะต้อง ฝึก เน้นการฝึกเผยแพร่ไปยังมิตรประเทศด้วย วิชานี้หรือการฝึกในลักษณะนี้มีตำราที่ใช้ร่วมกันใน4เหล่าทัพ เรียกชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Non-Combatant Evacuation Operations เรียกย่อๆว่า NEO หรือ NEO ภาษาไทยก็คือวิชาการอพยพบุคคลพลเรือนออกจากพื้นที่ความขัดแย้ง ในช่วงเวลาที่ปู่แปะเคยทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการฝึกคอบราโกในปี 2004 และ 2005 สหรัฐได้นำการฝึก NEO มาเผยแพร่มาฝึกมาสอนในประเทศไทย รวมถึงการฝึกกับประเทศพันธมิตรด้วย
He was assisting the U.S.
ล่าสุดที่เห็นการทำงานของ
with evacuations,
สหรัฐในอัฟกานิสถานที่ต้องขนคนออกไปเป็นแสน
unable to leave the airport.
ก็มีหลักการทำงานนะครับ และยิ่งต้องทำงานร่วมกับต่างชาติหลายฝ่ายที่เข้ามาช่วยมากหมอมากความยิ่งอันตรายสับสนไม่รู้ใครเป็นใคร เรื่องที่อันตรายที่สุดในการทำงานนีโอ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อทหารอากาศที่เป็นนักบินติดเครื่องรออยู่เปิดแรมท้ายเครื่อง ให้ผู้อพยพทยอยขึ้นมา เขาจะกลายเป็นผู้เสี่ยงตายมากที่สุดเพราะกระบวนการคัดกรองพาคนหนีตาย วิ่งมาขึ้นเครื่อง เจ้าหน้าที่อาจจะเป็นทหารบกหรืออาจจะเป็นนาวิกโยธินหรืออาจจะเป็นพลเรือน เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบภาคพื้นดิน เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย พวกคุณคัดกรองตรวจค้นร่างกายผู้โดยสาร 100% ไหม ในร่างกายเสื้อผ้า ลูกเด็กเล็กแดงสัมภาระติดตัวขวดนม คุณตรวจค้นแล้วแน่นะชัวร์นะ เพราะเมื่อคนนับร้อยเหล่านี้ขึ้นไปบนเครื่องแล้ว และเครื่องบินขึ้น เมื่อมีอะไรตูมตามขึ้นมากลางอากาศ พวกอัว ทหารอากาศลูกเรือทั้งหมดจะตายกันยกลำนะเว้ย นี่คือเรื่องจริงครับ ท่ามกลางวิกฤตของสงคราม ใครจะทำอะไรที่ไหนอย่างไร ใครจะเป็นผู้อนุมัติให้ขึ้นเครื่องจำนวนเท่าใด และใครจะเป็นผู้ตัดสินใจเด็ดขาดมีอำนาจสูงสุด เป็นเรื่องที่ต้องเรียนต้องฝึกจากตำราเล่มนี้ครับ ตำรา เขียนเอาไว้ ว่าจะต้องตั้งศูนย์บัญชาการนีโอมีผบ.เหตุการณ์ และที่ยากที่สุดทราบไหมครับ มันคือระบบการติดต่อสื่อสาร ทหารรวมทั้งพลเรือน
We're going to conduct the ECC, a bilateral training with the Japanese military to show each other and connect and figuring out
ที่ผ่าน งานในลักษณะนี้ มาเล่าประสบการณ์ แบ่งปันกัน
what the best way is to conduct the ECC to evacuate
กองกำลังทางอากาศ กองกำลังบนภาคพื้นดิน
pretty much anybody from any country needs to be evacuated throughout the world that 31st MEU can reach out to.
รวมทั้ง เรือรบที่ลอย อยู่ในทะเล เคยพังพินาศกันมาแล้ว
Yeah, definitely, definitely.
เรื่องติดต่อวิทยุ
We're going to have good relationship and then good training.
กันไม่ได้ เห็นหน้า
So
เห็นตัว
good study, I think.
แต่ระบบ การติดต่อทางวิทยุที่ต่างกัน
We're going to have role players or evacuees. And
ล้มคว่ำขมำหงายกันมาแล้ว และที่พังเละเทะยุ่งยากที่สุดก็คือการที่ต้องไปทำงานในประเทศที่พูดกันคนละภาษา การปฏิบัติการต่างๆเมื่อแต่ละฝ่ายต้องการแจ้งเตือนแจ้งข่าวประสานหน่วยนั้นหน่วยนี้ ไม่รู้จะไปที่ความถี่ไหนอย่างไร นี่เป็นเรื่องจริงนะครับที่ล้มเหลวกันมาเยอะ ถ้าไม่เขียนตำราไว้ไม่ตกลงกันก่อนรับรองได้ว่าพัง ในตำรา ระบุปัจจัยหลักในการทำงานตามภาพ พอเป็นตัวอย่างนะครับ การอพยพก็ใช่ว่า อยู่ๆจะเอาเครื่องบินของเราไปลงจอดในประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วก็ไปกวาดต้อนผู้คนมาขึ้นเครื่อง ตำราฝรั่ง ยังบอกให้เห็นถึงระดับของสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไป ใน3ระดับคือ ระดับที่1ถ้าประเทศเจ้าบ้านให้ความร่วมมือในการอพยพแบบนี้ก็อุปสรรคน้อยหน่อยทำงานสะดวก สถานการณ์ที่2ถ้าประเทศเจ้าบ้านไม่ค่อยให้ความร่วมมือในการขนย้ายมีกองกำลังติดอาวุธจำนวนหนึ่งคอยขัดขวางเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา ซึ่งแบบนี้ก็อาจจะต้องมีกำลังรบของเราอาจจะต้องมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษหน่วยคอมมานโดของเราติดเครื่องบินไปด้วย เพื่อทำการสู้รบ คุ้มกันฝ่ายเรารวมทั้งผู้อพยพในลักษณะ จำกัดมากน้อยแค่ไหนเป็นเรื่องที่จะต้อง ตัดสินใจกันเอง หรือแบบที่3แบบนี้ ยากมาก ก็คือประเทศเจ้าของบ้านขัดขวางไม่เต็มใจ ให้เราไปอพยพผู้คนออกมาจากประเทศของเขา อันนี้ต้องจัดกำลังพิเศษ แค่ไหนอย่างไร จะมีกำลังทางอากาศที่ลอยฟ้าให้การคุ้มครองสนับสนุนหรือไม่ จะนำยานเกราะบรรทุกใส่เครื่องบินไปด้วย เมื่อเปิดท้ายเครื่องบินแล้วยานเกราะเหล่านี้ไปแลกหมัดเหล็กใส่กัน มันจะทำได้หรือไม่อย่างไร จะพาคนของเราออกมาได้ไหมเครื่อง จะบินขึ้นได้ไหม โจทย์ข้อนี้ยากที่สุดและเสี่ยงที่สุด นี่เป็น3ระดับ3รูปแบบในการทำงานที่ในตำรามีคำแนะนำส่วนจะทำได้มากได้น้อย สับสนมั่วสำเร็จหรือล้มเหลวก็แล้วแต่ฝีมือรวมทั้งโชคชะตา กองทัพสหรัฐเผชิญกับเหตุการณ์ในลักษณะนี้มาเป็นระยะระยะ ต้องฝึกซ้อมรวมทั้งมีหลักการให้ชัดเจน สหรัฐเองก็เคยสูญเสียสับสนมามาก เมื่อไม่เคยมีแนวทางไม่เคยมีหลักปฏิบัติมาก่อน ก็มาเขียนตำรานี้ขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ปุ๊แป๊ะขอยกตัวอย่างสงครามเวียดนาม ภาพนี้คุ้นๆนะครับพ.ศ. 2516 ประธานาธิบดีสหรัฐ สั่งให้ทยอยถอนกำลังทหารสหรัฐออกจากสงครามเวียดนามที่สหรัฐเข้ามาทำศึกราว10 ปี อเมริกาเจรจาสงบศึกกับเวียดนามเหนือในกรุงปารีสบรรลุข้อตกลง เด็กหนุ่มมะกันถูกเกณฑ์มารบ มาตายในสงครามเวียดนามแล้วราว 58,000 นาย หมดเงินไปมหาศาล สหรัฐอุ้มชูดูแลเวียดนามใต้มานาน ในการทำศึกกับเวียดนามเหนือ สหรัฐมอบอาวุธวางรากฐานการศึกสงครามให้กองทัพเวียดนามใต้ให้ยืนบนขาตัวเอง ไปรบเพื่อแผ่นดินตัวเอง แต่ในที่สุดการคอร์รัปชันในกองทัพอย่างมโหฬารการหนีทัพของทหารเวียดนามใต้ ก็นำไปสู่การล่มสลายของประเทศเวียดนามใต้ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ 30 เมษายน 2518 เมื่อกองทัพเวียดนามเหนือบุกถึงกรุงไซ่ง่อนเมืองหลวงของเวียดนามใต้ อเมริการู้แจ้งมาตลอดว่าเวียดนามใต้ยังไงก็ไปไม่รอด ผู้นำทางทหารของเวียดนามใต้ล้วนแต่เสเพล สุขสำราญ ก่อนหน้านั้น อเมริกาไปคุยในทางลับกับผู้นำเวียดนามเหนือมาแล้วว่าอเมริกา
Saigon.
ยังมีเอกอัครราชทูตยังมีเจ้าหน้าที่
On April 29th, as Saigon crumbles,
สถาน ทูต อยู่ในไส้งอนนะเว้ย
a small contingent of U.S.
อเมริกาขอเวลา
State Department, CIA workers, and Marines who remained in Vietnam
ให้บุคคล เหล่านี้ ได้ทยอยออกมาจากประเทศเสียก่อน
begin a hasty and desperate evacuation of South Vietnamese civilians and government employees
เวียดนามเหนืออย่า เพิ่งบุกถึงไส้ งอน
who had worked with the United
แม่ทัพเวียดนามเหนือเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ นำกำลังทหารนับหมื่นมาจ่อที่ชานเมือง จะยังไม่บุกไส้งอนตามที่สหรัฐร้องขอ
Scores of Vietnamese refugees
มากัน ไม่ทิ้งผองเพื่อนโดยเฉพาะเด็กและผู้หญิง
fled Saigon,
เพราะถ้าไม่พาหนีไป
evacuated by United States helicopters from the grounds of the American Embassy.
เวียดนามเหนือ บุกมาที่ไซง่อน
The next day, the South Vietnamese surrendered to the Communist forces of North Vietnam.
คนพวกนี้ ถูกกำจัด แน่นอน 3 เมษายน 2518 ประธานาธิบดีฟอร์ด อนุมัติให้เริ่มปฏิบัติการที่เรียกว่า Baby Lift ซึ่งเป็นการอพยพเด็กกำพร้าเด็กที่เกิดจากทหารอเมริกันไปมีลูกกับสาวเวียดนามรวมทั้งเด็กๆที่พ่อแม่ตายในสงคราม มีราวประมาณ 3,000 คน 4 เมษายน 2518 คือเที่ยวบินแรก ราว 2 สัปดาห์เศษๆก่อนไส้งอนจะแตก เครื่องบิน C-5 ของสหรัฐ เจ้าหน้าที่อาสา และเจ้าหน้าที่จากสถานทูตไปอพยพเด็กทารกเด็กเล็ก ราว 3,000 คนทยอยออกมาจากสถานสงเคราะห์ใส่กล่องใส่ตะกร้าไปขึ้นเครื่องบินทหารเครื่องบินพลเรือน แล้วรีบบินหนีออกจากสนามบินตันสนุตไซงอน เชื่อไหมครับ เครื่องบินทหารสหรัฐเที่ยวปฐมฤกษ์ที่พาทารกและเด็กเล็กบินขึ้นหนีตาย เครื่องบินลำนั้นเชิดหัวไปในอากาศได้เพียงชั่วอึดใจ นักบินพยายามหันหัวกลับมาลงที่สนามบิน เหตุเพราะประตูเครื่องบินหลุด นกเหล็ก เอี้ยวตัวกลับมายังไม่ทันถึงสนามบิน ปักหัวลงในทุ่งนา เครื่องบินพังพินาศกระจายเป็นชิ้นส่วน เด็กเล็ก 78 คนจากจำนวน 243 คน และเจ้าหน้าที่ประจำเครื่องอีก 35 คนเสียชีวิตทั้งหมด เที่ยวบินแรกโชคร้าย เกิดเหตุน่าสลดหดหู่เป็นข่าวไปทั่วโลกแต่วอชิงตันก็ยังไม่ละความพยายาม ยังคงต้องดำรงความมุ่งหมายจะขนย้ายเด็กราว 3,000 คนหนีออกไปให้ได้ เจ้าหน้าที่สหรัฐทำงานแข่งกับเวลา กองทัพ เวียดนามเหนือ
The North Vietnamese army entered Saigon just as their planned on May Day.
ก็เหมือนพญา มัจจุราช ขณะ นี้ นำรถ ถังและทหารราบ
Their journey had taken over 30 years, 10,000 days.
นับหมื่นมาจ่อ กระเฮี้ยนกระหือรือ
Today, the world's press read a triumphant arrival.
อยู่ที่ชานกรุงไส้งอน ในเวลาราว2 สัปดาห์ สหรัฐขนย้ายเด็กทารกและเด็กอายุตั้งแต่ 4-5 ขวบ ออกจากสนามบินไส้งอนบินตรงสู่ฐานทัพอากาศคลาร์กในฟิลิปปินส์ จัดระเบียบ ให้กินนมกินน้ำตรวจสุขภาพ หลังจากนั้น ก็ทยอยนำเด็กเหล่านี้บินต่อไปยังแผ่นดินใหญ่อเมริกา มีประเทศพันธมิตรที่ขออุปการะไปจำนวนหนึ่ง โดยเฉพาะในอเมริกามีครอบครัวชาวอเมริกันที่แสดงความประสงค์ขออุปการะเด็กเหล่านี้อยู่เป็นจำนวนมากรอคอยอยู่ นี่แหละครับที่เรียกว่าเป็นนีโอยุคแรกๆเด็กๆกลุ่มนั้น ในการปฏิบัติการ Baby Lift จากไซ่ง่อน วันนี้ ปีพ.ศ. 2564 เด็กพวกนั้น ก็น่าจะมีอายุราวๆ50 ปีขึ้นไป ส่วนใหญ่อยู่ในอเมริกา ปูแปะยังคงชวนเพื่อนๆมารีวิวเหตุการณ์ ก่อนไส้ง่อนแตกเพื่อเปรียบเทียบกับวิกฤตการณ์ในกรุงคาบูที่ห่างกันราว50 ปีนะครับ 30 เมษายน 2518 ชาวเวียดนามที่เคยทำงานกองทัพสหรัฐอดีตล่ามผู้ที่มีวีซ่าไปอเมริกา ต้องการที่จะเข้าไปในรั้วสถานทูตสหรัฐให้ได้ มั่วสุดๆชีวิตนี้ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว เพื่อความอยู่รอด เจ้าหน้าที่สถานทูตที่เหลือก็ต้องเตรียมเพ่นเหมือนกัน เอกอัครราชทูตสหรัฐก็ใจถึงอยู่ประคองสถานการณ์ วันนั้นนักบินเฮลิคอปเตอร์ชาวเวียดนามใต้ คือกลุ่มผู้ได้เปรียบคนอื่นทั้งหมด นักบินเฮลิคอปเตอร์เวียดนามใต้หลายนายขอหนีตาย พาครอบครัวตัวเองหนี พ่อเป็นคนขับเฮลิคอปเตอร์เอง พาครอบครัว บินหนีตาย ไปขอจอดบนเรือสหรัฐ เสี่ยงมากนะครับที่ทหารบกจะนำเครื่องบินไปลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินของทหารเรือ ก็กูจะลงจอดมึงจะทำไม เมื่อต้องการพื้นที่ลงจอดและต้องการความปลอดภัยสูงสุดบนดาดฟ้าเรือ ก็ต้องตัดสินใจผลักเฮลิคอปเตอร์หลายตัวราคาหลายพันล้านทิ้งทะเลแบบดื้อๆที่นำภาพอดีตมารีวิวกันในตรงนี้ก็เพื่อจะบอกว่านี่คือวิชาทหาร เป็นหลักนิยมเป็นแนวทางของนีโอหรือภาษาไทยเรียกว่าการปฏิบัติการอพยพพลเรือนออกจากพื้นที่ความขัดแย้ง ภาษาอังกฤษคือ Non-Combatant Evacuation Operations ตัดฉากกลับมาดูเหตุการณ์กลางเดือนสิงหาคม 64 สดๆร้อนๆในอัฟกานิสถาน ภาพที่เห็นนี้เป็นการอพยพเจ้าหน้าที่ของสถานทูตสหรัฐ ชาวอเมริกัน และชาวอัฟกานิสถานนับแสน เป็นปฏิบัติการอพยพ แบบที่เจ้าของบ้านให้การสนับสนุน ทั้งนี้สหรัฐได้ตกลงกับฝ่ายตาลิบันแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม ในระหว่างปฏิบัติการนั้นก็มีเหตุระเบิดที่ทำให้ทหารสหรัฐเสียชีวิต 13 นาย และชาวอัฟกันเสียชีวิตอีกราว 200 คน นี่เป็นภารกิจสำหรับกองทหารสหรัฐในการปกป้อง บุคคลพลเรือน ผู้ที่มิใช่นักรบผู้ที่ไม่ได้ถืออาวุธออกจากประเทศใดประเทศหนึ่ง มุ่งเน้นที่พลเมืองอเมริกัน ขอเพิ่มเติมข้อมูลนะครับ มีอากาศยานของอังกฤษเยอรมันและเครื่องบินพลเรือนที่ถูกจ้างมา เพื่อเข้าร่วมในการปฏิบัติงานแบบนับไม่ถ้วน ทั้งหมด มีการอำนวยการมีการจัดการอย่างเป็นระบบ ซึ่งก็คงมีความสับสนโอลหม่านบ้างเป็นธรรมดา ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า นีโอจะเกิดขึ้น จะต้องได้รับอนุมัติจากกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงกลาโหมสหรัฐโดยประธานาธิบดีในฐานะผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้ตัดสินใจ ทุกภารกิจของนีโอนั้นแตกต่างกัน ในบางกรณีสภาพแวดล้อมทางการเมืองและความมั่นคง ก็อาจจะดีขึ้น อาจจะทำให้พลเรือนเหล่านี้ กลับคืนสู่มาตุภูมิได้ ในบางกรณีก็จะเป็นการอพยพแบบถาวร ไปแล้วไม่กลับ อย่างน้อยๆหลักการนีโอจะเป็นหลักประกันว่าจะมีการดูแลประชาชนผู้บริสุทธิ์ ทำได้มากได้น้อย ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
Packed the international airport in Kabul in a chaotic scene on Sunday.
นีโอใหญ่ ที่สุด ในโลก ที่เกิดขึ้นณสนามบินกรุงคาบูเมื่อไม่นานมานี้
Taliban entered the Afghan
ขนย้ายคนออกไปได้ราว
Ashraf Ghani fled the country,
1.2 แสนคนนะครับ
saying he wanted to avoid
คนเหล่านี้ส่วนหนึ่ง
It said gunfire could be heard near the airport.
สหรัฐ นำไปพักคอยไว้ในประเทศสเปนเยอรมนีกาตาร์และอุซเบกิสถาน สหรัฐบันทึกข้อมูลประวัติศาสตร์ตรงนี้ไว้ว่า เครื่องบิน วิ่งขึ้นจากสนามบิน ในกรุงคาบูล ทุกๆ39นาทีในการอพยพต่อเนื่องนาน2สัปดาห์ ต้นเดือนตุลาคม 2564 สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอนุมัติเงินก้อนโต 6.3 พันล้านเหรียญสหรัฐ สำหรับการตั้งถิ่นฐานใหม่ของผู้ลี้ภัยชาวอัฟกันในอเมริกา ซึ่งจะต้องไปผ่านวุฒิสภาอีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้คาดว่าจะมีชาวอัฟกันประมาณ 100,000 คน เดินทางเข้ามาตั้งต้นชีวิตใหม่ในอเมริกา ชาวอัฟกันเหล่านี้โชคดี ที่ได้รับการสนับสนุนจากทั้งสองพรรคการเมือง ในอเมริกา คือพรรคเดโมแครตและริพับลิกัน นอกจากนี้ คนเหล่านี้ ยังได้รับการสนับสนุนจากสาธารณชนอเมริกันอย่างกว้างขวาง ผู้ลี้ภัยเหล่านี้ จะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากทุกรัฐและทุกเมือง อเมริกาเชี่ยวชาญรู้วิธีการในการที่จะรับมือกับผู้มาตั้งถิ่นฐานใหม่ในอเมริกา อเมริกาคือดินแดนของผู้ลี้ภัยจากทั่วโลก ขอให้มาตามระบบ และมาตามกฎหมาย ยังคงมีเกร็ดความรู้มีข้อมูลอีกมหาศาลที่ปู่แปะตั้งใจจะนำมาบอกเล่าในรายการ ปู่แปะฝากกดไลค์แชร์และกดติดตาม ขอบคุณ สวัสดีครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี 115-2-17087-2 ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ 024755557 หรือ 024754584
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย